สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ
สวัสดี
ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีเมษค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 นะคะนะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะคะ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะ เอาล่ะนะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า The High Priestess The Strength นะคะ9เหรียญนะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะนะ เอาล่ะนะนั้นก็เห็นพลังงานของชาวราศีเมษเรียบร้อยแล้วนะคะนะ ชาวราศีเมษในเดือนนี้นะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาแบบกระทันหันนะ หรือว่าได้รับข่าวดีที่คุณคาดไม่ถึงนะ คนไหนที่แต่งงานนะ หรือว่านะมีนะคะในเรื่องของครอบครัวแล้วนะ ก็จะมีสิ่งที่มหัศจรรย์เข้ามาเติมเต็มนะ มีโอกาสที่จะได้รับนะการตั้งครรภ์มีบุตรมีลูกได้นะ หรือนะคนไหนที่มีแฟนนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์นะแบบกระทันหันโดยที่คุณเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะ ก็คนไหนที่ยังไม่พร้อมก็ให้คุมกำเนิดด้วยนะ แล้วก็ตัวคุณนะถ้าใครมีปัญหานะในเรื่องนะปัญหาต่างๆในชีวิตนะ คุณจะสามารถหาทางออกได้แล้วก็จัดการกับปัญหานั้นได้ แล้วก็แก้ไขปัญหานั้นได้นะ แล้วก็ตัวคุณในเดือนนี้นะจะมีข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามาแบบฟลุกๆนะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะหรือว่า ได้รับเงินนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะหรือนะคะคุณจะได้รับเงินจากที่คุณเนี่ยรอคอยนะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากลูกหนี้ได้ด้วยหรือนะคะได้เงินจากที่คุณเนี่ยชนะอะไรบางอย่างนะต่อสู้อะไรบางอย่างนะคุณจะได้เข้ามาแบบฟลุกๆนั่นเองนะคะนะ แล้วก็ตัวคุณนะไม่ว่าจะทำอะไรนะจะมีคนเนี่ยคอย support นะคอยช่วยเหลือนะหรือว่านะมีคนเนี่ยนะคะแบบมีความเข้าใจในความเป็นคุณมากขึ้นนะ ถ้าสมมติว่าคุณกำลังต่อสู้อะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะมีพรรคพวกมากกว่าฝ่ายตรงข้ามแน่นอนนะหรือว่ามีคนเข้าข้างคุณมากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะคุณจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะหรือว่าคำพูดของคุณเนี่ยนะจะได้รับมา ความเชื่อมั่นนะจากนะสิ่งที่แบบคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะนะ คือเอาง่ายๆว่านะคำพูดของคุณนะพูดอะไรใครก็เชื่อแล้วก็ใครก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นนะเป็นเรื่องจริงนะคะนะโอเคมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ The Justice นะ สองไม้นะคะ5เหรียญนะ9ดาบนะคะนะ ตัวคุณนะคะจะได้รับความยุติธรรมนะกับสิ่งที่คุณกังวลนะแล้วก็การตัดสินใจครั้งนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมแบบเต็มเปี่ยมเต็มร้อยโดยที่คุณเนี่ยคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงนะ แล้วก็ตัวคุณนะคะจะมีโอกาสนะคะมีการเดินทางนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปที่ทางที่ดีมากขึ้นนะแล้วก็นะบางคนนะถ้าหากว่านะกำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็เจริญเติบโตมากขึ้นนะส่วนคนไหนนะที่กำลังที่จะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะก็จะมีโอกาสที่จะได้รับนะการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะคะนะคนไหนที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะจากคนรอบข้างนะหรือว่าจากคนรักหรือว่าคนในครอบครัวนะแล้วก็ส่วนตัวคุณนะที่กำลังแบบว่าคิดมากกังวลใจในปัญหาที่คุณรู้สึกว่าคุณเครียดนะคุณจะรู้วิธีในการจัดการหรือว่าหาทางออกได้นะ ปัญหานั้นนะไม่ได้หนักอย่างที่คุณคิด นะแล้วก็คุณรู้สึกว่าสิ่งไหนที่คุณแบบคิดว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คือเอาง่ายว่าโชคเข้าข้างคุณแล้วนะ แล้วก็วาสนาคุณดีนะ เอาง่ายว่าเป็นจังหวะเวลาโอกาสที่ดีของคุณเข้ามาแล้วนะคะโอเคมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ6ดาบนะ The Emperor นะคะนะ แล้วก็ Queen of Swords นะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ The Magician นะคะนะถือว่าเดือนนี้พลังงานดีมากนะคะนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะจะคลี่คลายนะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะจะมีคนช่วยเหลือนะ The Emperor ขึ้นมานะคนที่มีตำแหน่งงานที่สูงกว่าคุณหรือว่ามี power มากกว่าคุณนะหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะหรือว่านะเป็นคนที่นะ มีความสามารถนะตัดสินใจในเหตุการณ์นั้นๆนะที่คุณเจอ นะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากตัวเขา นะคุณจะมีคน support นะคุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนไม่ว่าปัญหานั้นที่คุณเจอจะหนักหรือว่าจะแรงนะหรือว่าจะทำให้คุณเครียดขนาดไหนคุณจะมีทางออกเพราะคุณมีคน support แล้วก็ มีคนอยู่เคียงข้างคุณนะแล้วก็นะคุณจะมีความมั่นใจแล้วก็มีความแบบ มั่นคงทางด้านจิตใจมากขึ้นนะขึ้นมา Queen of Swords นะคุณจะมีความหนักแน่นมากขึ้นหรือว่าการตัดสินใจของคนนี้นะ The Emperor ขึ้นมาเนี่ยนะจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น นะแล้วก็ยุติธรรมชัดเจนเด็ดขาดนะ การตัดสินใจของคนนี้ทำให้คุณเนี่ยนะรอด แล้วก็มีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าความยุติธรรมมีจริง นะคุณจะมีความโล่งมากนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไรหรือว่าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรคุณจะได้รับความยุติธรรมโชคชะตาเข้าข้างคุณนะ The Magician ขึ้นมาใบสุดท้าย เพราะความฉลาดความเก่งและก็ความหนักแน่นความมีไหวพริบหรือว่าคำพูดของคุณที่นะพูดตามความจริงนะสิ่งนี้แหละ ทำให้คุณได้รับคำตอบที่ดีได้รับนะสิ่งที่ดีกลับเข้ามาในชีวิตคุณ นะ คนไหนที่กำลังสอบแข่งขันคุณก็จะได้รับชัยชนะคนไหนที่กำลังแบบว่า แข่งในเรื่องของงานเพื่อที่จะได้รับตำแหน่งนะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเนี่ยคุณก็จะได้รับโปรโมทให้เลื่อนขั้นหรือคนไหนที่มีนะเกี่ยวกับคดีความนะขึ้นลงขึ้นศาลคุณจะได้รับชัยชนะ นะคุณจะมีคน support อยู่เคียงข้างคุณหรือว่านะคุณจะได้รับความเห็นใจนะจากนะคนที่มีอำนาจเหนือกว่า นะเอาง่ายๆว่าเดือนนี้คุณรอด โชคชะตานำพาสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณ นะถือว่าคุณเป็นคนที่นะ ทำดีไม่เปล่าประโยชน์เลยนะ นี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะทางด้านการงานนะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทางด้านการงานนะ ทางด้านการงานนะคะถือว่าดีมากนะ แล้วก็ มีคนคอยสนับสนุน support นะแล้วก็ทำงานที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับตอบรับดีเพราะตัวคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นคนที่ทำงานคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็มีพรสวรรค์ในการทำงานนะชิ้นนั้นๆหรือว่าในการทำงานนะ สิ่งต่างๆที่คุณทำนะคือเอาง่ายว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถพิเศษ ทำอะไรออกมาก็ดีเป๊ะปัง นะก็เลยทำให้นะเจ้านายลูกน้องบริวารหรือว่าคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขายอมรับในความสามารถของคุณเป็นที่รักของคนทุกคนที่คุณอยู่ในสังคมนั้นนะถือว่าคุณเป็นตัวป๊อปตัวฮอตเลยทีเดียวหรือว่าเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมนั้นๆนะมีแต่คนเอาอกเอาใจนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถหรือว่ามี power ในเรื่องของการทำงานมากนะไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะคะโอเคมาดูซิว่า ทางด้านการเงินนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะคะ ถือว่าค่าใช้จ่ายก็ทำให้คุณเครียดได้เช่นกันแต่ว่าคุณนะคะจะรอดเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีโชคช่วยอยู่ตลอดเวลา นะ บางทีนะเหมือนเงินจะขาดกระเป๋านะแต่ว่าก็เข้ามาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนได้เงินมาแบบฟลุกๆนะ แล้วก็ตัวคุณนะจะมีทางออกกับการเงินอยู่ตลอดเวลา นะไม่มีทางตันในเรื่องของการเงินเลย นะจะมีแบบโชคช่วยหรือว่าจะมีอะไรที่โดนบันดาลให้คุณเนี่ยนะผ่านพ้นในเรื่องของการเงิน รอดในเรื่องของการเงิน นะ ดูเหมือนจะติดขัดหรือว่าดูเหมือนจะฝืดเคืองนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้มาแบบฟุกๆได้มาแบบคุณไม่ได้ทันตั้งตัวถือว่าการเงินเนี่ยนะคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ นะ ทำให้คุณเนี่ยนะไม่มีอุปสรรคทางด้านการเงินนะลื่นไหลดีมากนะคะเหมือนจะติดขัดก็ไม่ติดขัด ประมาณนั้นนะคะนะโอเคมาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ คนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะคนโสดนะคะ ถือว่ายังโฟกัสอยู่กับครอบครัว นะยังอยากจะทำงานหาเงินแล้วก็อยากจะมีความสุขกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวก่อน ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครนะ แล้วก็ถามว่ามีคนเข้ามาชอบไหมมีแน่นอนมากกว่าหนึ่งคน นะบางคนบางท่านเนี่ยนะชอบคุณเนี่ยถึงขั้นแบบว่าแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเลยนะ นะเหมือนแข่งกันจีบก็ได้นะคะแต่ตัวคุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใคร 100% ยังอยากจะโฟกัสในเรื่องของงานครอบครัวแล้วก็การเงินหรือว่าสร้างฐานะอยู่นะยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใคร เป็นแบบจริงจังนะคะนะโอเค มาดูซิว่าคนมีคู่นะเป็นยังไงนะจ๊ะคนมีคู่เนี่ยนะเป็นยังไงนะคะ คนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะ คนมีคู่นะ คนมีคู่นะคะ คนไหนที่อยู่ไกลกันมีโอกาสที่จะได้เดินทางมาพบเจอกันนะ มีโอกาสที่จะได้ แบบ ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ หรือนะคนไหนที่นะคะมีการทะเลาะกันนะคะจะมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะ หรือว่าตัวคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเอาชนะกันนะแต่ว่ามีความรักต่อกันนะ มีความแบบว่าไฟติ้งกันบ้างนะคะอยากจะให้อีกฝ่ายเนี่ยนะง้อบ้างนะหรือเอาใจ ก็มีการเรียกร้องสิทธิตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะหรือว่าเรียกร้องความสนใจนะคะ แต่ถามว่านะเป็นความรักที่มั่นคงไหมเป็นความรักมั่นคงนะคนไหนที่อยู่ห่างไกลกันก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางได้พบเจอกันนะส่วนคนไหนนะ ที่อยู่ใกล้กันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปัญหาที่มันแบบยุ่งยากใจเนี่ยก็จะคลี่คลายนะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคนไหนที่ทะเลาะกันนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ขึ้นนะหรือว่าปัญหานั้นจะสามารถแก้ไข นะจากการร่วมมือของคุณทั้งคู่ได้ด้วยนะเหมือนแบบทะเลาะกันบ่อยนะจนเบื่อก็เลยจะต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องมีจุดตรงกลางเพื่อที่จะทำให้ปัญหานั้นเนี่ยไม่เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นถือว่าสามัคคีกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มีความหนักแน่นใช้เหตุผลมากขึ้นก่อนหน้านี้นะมีแต่ใช้อารมณ์นะ ต่อไปนี้ก็จะใช้เหตุผลมากขึ้นแล้วก็ใจเย็นมากขึ้นนั่นเองก็จะไม่มีการแบบ ทะเลาะกันทำให้เครียดหรือว่ากังวลใจนะคะนะโอเค มาดูซิว่า ทางด้านสุขภาพนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างนะคะทางด้านสุขภาพนะ ทางด้านสุขภาพนะ ไม่ค่อยมีปัญหานะถ้าหากจะมีก็จะมีโรคเก่าโรคเดิมให้ระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดไหล่หรือว่าเกี่ยวกับกระดูก นะ สิ่งที่คุณเคยเป็นมาก่อนนะคะ โรคเก่า ที่แบบว่าเคยเป็นมาแล้วจะกลับมาทำให้คุณเนี่ยรำคาญใจถามว่ามันหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักหรอกแต่มันจะทำให้คุณหงุดหงิดใจเฉยๆนะคุณสามารถ balance ได้ไหมควบคุม control ได้ไหมได้ แต่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดใจ เหมือนบางทีเนี่ย เรารู้สึกว่า มาทำให้เราแบบ ไม่มี ความสดชื่นนะในการทำงาน อย่างเช่นคนไหนที่เคยเป็นภูมิแพ้นะ ก็จะเป็นหายหายเรารู้สึกหงุดหงิดใจอะไรประมาณนั้นนะคะหรือคนไหนที่เป็นโรคไมเกรนนะ เป็นหายหายไม่หายขาดสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะมันทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนแบบหงุดหงิดใจรำคาญใจอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงนะคะก็ถ้าหากว่าคุณไม่อยากให้โรคเก่าโรคนั้นกลับมาต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ใส่ใจสุขภาพให้ดีนะอย่ามองข้ามในสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ รับรองว่า ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นนะโอเคมาดูซิว่าคำแนะนำนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างนะคะคำแนะนำนะคะเป็นยังไง คำแนะนำนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะคำแนะนำนะคะคุณก็จะมีความรักที่มั่นคงมากขึ้นนะคนไหนที่ทะเลาะกันหรือว่าหาจุดตรงกลางไม่เจอพวกคุณสองคนจะเข้าใจกันมากขึ้นนะจะมีเหตุผลกันมากขึ้นหรือว่าจะหาทางออกช่วยกัน ได้นะแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นนะแล้วก็ส่วนในเรื่องของงานนะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะคนไหนนะที่กำลังแบบว่ารอตำแหน่งงานนะหรือว่ารอโปรโมทงานจะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือคนไหนที่อยากจะออกมาทำงานตัวเองนะอยากจะทำธุรกิจตัวเองก็จะมีโอกาสไปได้สวยหรือว่าเริ่มต้นใหม่ได้ดีนะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเจริญงอกงามนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในระดับดีเลยทีเดียว มีโอกาสที่จะได้มีเงินเก็บ เงินออม แล้วก็ มีโอกาสที่จะมีความสุขในการใช้จ่ายเงินมากขึ้น นะถือว่านะเดือนนี้ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินการงานความรักแม้กระทั่งคนไหนที่มีปัญหา ก็จะราบรื่นทุกอย่างแก้ไขได้เคลียร์ได้จัดการได้ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะหลังจากที่คุณเครียดหรือว่ากังวลมานานนะจะแก้ได้ทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะเพราะว่าคุณทั้งคู่มีความอดทนหรือว่าผ่านนะการทดลองการอดทนมาหรือตัวคุณก็ได้นะที่แบบเจอปัญหาหนัก แล้วคุณหาทางออกไม่ได้นะคุณเริ่มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าคุณผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคือเอาง่ายว่าโชคเข้าข้างคุณแล้วนะ วาสนามาแล้วนะคะดวงดีแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะโอเคจบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ